เป็นเต้นี่มันดีจังเลยนะคะ
แต่ครูก็ชอบนิชาที่เป็นนิชานะ เป็นผู้ใหญ่กว่าที่ครูคิดซะอีก
ที่หนูตัดสินใจ มันดีจริงๆใช่ไหมคะ หนูจะมีชีวิตที่ดีค่ะ หนูสัญญา
ครูจะคอยเอาใจช่วยนะ
ขอบคุณนะคะครู ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ครูจะเป็นครูที่ดีของหนู และหนูจะกลับมาหาครูทุกปีนะคะ
ขอบใจจ้ะ